บริการเติมเกมออนไลน์ต้องร้าน CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยไร้การ refund ไม่ว่าจะ FC Mobile หรือเกมอื่นๆมากมายที่สำคัญร้านนี้จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับอ่ะสวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟน YouTube แล้วก็ชาวแฟน FC Mobile ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยพอดีมีแพ็คเดือดมานะครับก็คือแพ็คการสุ่มนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ ที่เป็นตัวฮีโร่นะครับวันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ว่าตัวไหนเนี่ยสามารถเก็งกำไรได้ และผมมองเห็นว่าตัวพวกเนี้ยนะครับที่ผมคัดมาเนี่ยแม่งมีกำไรแน่นอน และที่สำคัญเนี่ยแลกเนี่ยคุ้มไหมนะครับตัวไหนเนี่ยใช้งานได้บ้างนะครับโอเคก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคครับก็นี่ครับก็คือแพ็คที่มาในวันนี้ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ นะครับเป็นตัวฮีโร่ทั้งหมดนะครับแพ็คข้างในก็จะมีตัวมากมายนี่ประมาณนี้เลยนะครับทั้งหมดประมาณ สิบสาม ตัวนะครับวันนี้ผมจะมาคัดให้ประมาณ ห้า ตัว หก ตัว สี่ห้า ตัวนะครับที่สามารถทำกำไรได้นะและที่สำคัญสามารถเล่นได้ผมว่าเก่งเลยนะครับแต่บางตัวเสียดายว่าแม่งติดแดงไปแล้วผมผมพอดีผมติดธุระก็เลยทำคลิปช้านิดนึงนะครับแต่ก็ยังทันนั่นแหละนะโอเคนะครับต้องบอกก่อนว่าคุณจะแลก เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ ตัวฮีโร่เนี่ยนะครับต้องใช้ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม ตัวนะครับแล้วตัว เก้าสิบสาม เนี่ยถ้าตัวไหนมันขายไม่ได้เนี่ยสามารถแลกเป็นเงิน แปด เอ็ม ได้ถูกปะนะครับแล้วใครที่ดึง โอ วี อาร์ เก้าสิบ ไว้ตอน สอง เอ็ม อ่ะ สอง เอ็ม หนึ่ง อ่ะมากสุดคือตอนนั้นอ่ะตอนเช้าอ่ะนะแต่ณตอนนี้เนี่ย โอ วี อาร์ เก้าสิบ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สอง เอ็ม เจ็ด แล้วซึ่งมองว่าคุ้มไหมผมมองว่าใครอยากสุ่มถ้าดวงดีก็คุ้มอ่ะได้ เก้าสิบสี่ ยังไงมันก็เกินอยู่แล้วล่ะไอ้ ทุน เก้า เอ็ม แปด เอ็ม อ่ะนะครับตอนเนี้ยตัวถูกสุดมันน่าจะอยู่สองนี่ สอง เอ็ม แปด นะครับซึ่งตอนเนี้ยโห เกือบ สาม เอ็ม ก็เกือบตกเกือบ เก้า เอ็ม นะเออ เก้า เอ็ม ได้อะเกือบ เก้า เอ็ม แต่ก็คุ้มอยู่ดี แปด เอ็ม กว่านะได้ตัวดีๆก็โอเคอะนะครับนะใครจะสุ่มแพ็คนี้ก็สุ่มได้เลยนะครับแต่เราจะมาพูดถึงว่าตัวไหนเนี่ยสามารถเก็งกำไรได้แล้วก็สามารถเล่นได้ตัวแรกนะครับที่ผมจะพูดเลยนะครับก็ต้องเป็นตัวที่ทีเด็ดเลยผมบอกเลยตัวนี้ติดแดงไปแล้วด้วยก็คือนี่ ริคาโดคาวันโยนะครับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเก็งไว้มีกำไรแน่นอนนะครับนี่มันมาแดงตอนนี้พอดีเป๊ะเลยตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยผมก็ซื้อไว้ สิบเจ็ดจุดห้า ใครจะซื้อตัวนี้นะครับเก็งกำไรผมมองว่ามีกำไรแน่นอนตำแหน่งกองหลังเนี่ย โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ ตัวนี้เก่งด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเก่งเลยตัวนี้เก่งทุกร่างนะครับราคานี้ผมมองว่าเป็นแนวรับได้เลยคือ สิบเจ็ด จุดกว่าไม่ให้ข้าม สิบแปดอ่ะคุณซื้อได้นะนะตอนนี้ซื้อได้เลยนะครับผมบอกเลยว่ารอบนี้อาจจะเก่งตัวอย่างเงี้ยไม่ไม่น่านานนะครับมีกำไรแน่นอนส่วนราคาโลสุดอะไรเงี้ยเราไม่สามารถดูมันได้ นะครับเพราะเราอ้างอิงไม่ได้เพราะว่าราคาเปิดแรกมันเพิ่งมาด้วยตัวเนี้ยนะครับไม่นานนะเราก็เลยอ้างอิงไม่ได้เอาเป็นว่าตัวเนี้ยถ้าจะคิดจะเก็งกำไรมีมีกำไรแน่นอนตั้งรับไม่เกิน สิบแปด สิบเจ็ดจุดหก สิบเจ็ดจุดห้า อะไรเงี้ยผมว่าซื้อได้นะตัวนี้นะครับนี่กาลิคาโดคาวันโยนะครับกองหลังนะครับทีมชาติโปรตุเกสนะครับนี่เก่งผมบอกเลยว่าตัวนี้โคตรเก่งเลยนะครับเออห้ามพลาดนะตัวนี้เป็นตัวหลักเลยที่ที่แนะนำว่าควรที่จะดองไว้เก็งกำไรนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้โกนะครับนะโกตัวนี้นะครับตัวนี้ผมมองว่าราคามัน ตัวส่วนสูงก็ไม่ค่อยสูงเลยว่ะสูงเตี้ยเยอะเลยนะครับเตี้ยมากนะครับต้องบอกอย่างนี้นะแต่ถ้าจะเก็งกำไรผมว่าแนวรับอยู่ยี่สิบห้าเนี่ยที่กำลังแดงตอนนี้ยังมันมันมันน่าจะพอมีกำไรนะผมคิดว่าหมดกิจแล้วมันน่าจะไปได้สามสิบกว่านะครับแต่อาจจะกว่าเท่าไหร่เราเดาไม่ได้เลยแต่ตำแหน่งโกอ่ะมันขึ้นดีกว่าตำแหน่งอื่นเลยผมสังเกตมาแล้วไม่ว่าจะ โอ วี อาร์ เท่าไหร่อ่ะตำแหน่งโกจะเป็นตำแหน่งที่ราคาขึ้นง่ายมากเพราะตัวเลือกน้อยจริงนะครับบางคนก็จากดัน โอ วี อาร์ ให้สูงมันก็ก็จำเป็นต้องเล่นนะอะไรเงี้ยนะครับจำเป็นต้องใช้นะครับ ผมมองว่ากำไรไม่เยอะนะแต่ก็ไม่ขาดทุนนะตัวนี้ก็เอาได้นะครับซื้อไว้เก็งกำไรได้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับตัวนี้ก็แนะนำเลยตำแหน่ง จี เค ตัวเดียวเลยฮีโร่ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับตัวต่อไปนี่ตัวนี้เลยครับปาร์คจีซองไม่รู้แดงหรือยังนะครับยังเกือบแดงแล้วนี่ปาร์คจีซองล่างนี้เลยตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับตัวนี้น่าเล่นยังไงนะครับสามารถยืน ซี เอ็ม ได้นะครับนี่สามารถยืน ซี เอ็ม ได้นะครับกับตัวนี้นะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคุณสมบัติพิเศษกับราคา สิบสาม เอ็ม ณตอน สิบสอง เอ็ม ณตอนนี้นะ ได้คุณสมบัตินี้ซึ่งมีน้อยมากนะครับแรงฮึดระลอกสองนะครับมันเป็นพลังแฝงที่ต้องบอกก่อนว่าท้ายเกมเวลาคุณจะโดนนำเนี้ยหรือคุณโดนนำอ่ะนะครับมันจะมีแรงฮึดนะครับก็คือไม่เหนื่อยอ่ะนะครับจะมีแรงแรงแรงสู้จากหัวเหลืองก็วิ่งได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม่ค่อยมีในตัวอะไรเท่าไหร่มีมาน้อยมันเป็น stat ใหม่หรือค่าพลังใหม่ที่ FC Mobile เพิ่งเอาเข้ามาแล้วปาร์คจีซองตัวนี้มีด้วย Work Rate ก็ดีมากนะครับสูงสูงนะครับแนะนำเลยตัวนี้นะครับเออนะครับนี่แล้วราคาตอนเนี้ยนะ สิบสอง เอ็ม นะผมบอกว่าตัวเนี้ยลงได้อีกรอบนึงนะครับน่าจะลงได้อีกรอบนึงอีกรอบนึงผมว่าติดแดงแหละนะครับตัวนี้ผมมองว่าเก็งกำไรได้นะตำแหน่ง แอล เอ็ม ซึ่งตำแหน่งนี้ก็ตัวเลือกก็ไม่เยอะหรอกแล้วก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่คนเล่นเยอะแต่ว่าก็มีนะแล้ว โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ ผมมองว่าเล่นได้และความเร็วเนี่ยกับตำแหน่ง แอล เอ็ม เนี่ยนะครับเก้าสิบห้า ผมมองว่าเราเล่นได้นะตัวนี้แล้วราคาก็ไม่แพงถนัดเกือบสองเท้า สี่ห้า ก็โอเคนะปักจีซองตัวนี้เล่นได้แล้วก็เก็งกำไรได้ครับรอลงอีกสักรอบหนึ่งนะตัวนี้นะครับตอนนี้สิบสองลงอีกสักรอบหนึ่งอาจจะสิบ สิบเอ็ดผมว่าน่าจะติดแดงแล้วก็เก็งได้ครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ตัวต่อไปครับนี่ก็ต้องตัวนี้เลยนะครับตำแหน่งกองหน้าปีเตอร์เขาทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้นะครับตัวเนี้ยเนื่องด้วยจากส่วนสูง สองร้อยหนึ่ง นะครับสูงน่าจะสูงที่สุดในเกมในตำแหน่งกองหน้านะครับปีเตอร์เขาเนี่ยสำหรับคนที่เล่นสายเปิดมงเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เล่นได้เล่นได้แน่นอนนะครับที่สำคัญเนี่ยสูงไม่พอค่าพลังเขาเนี่ยการมงเนี่ยหนึ่งร้อยสามซึ่งเท่าตัวอะไรรู้ปะ เท่าตัวโรนัลโดเก้าสิบสี่เลยนะครับที่เป็น ที โอ ที วาย อ่ะนะครับตัวนั้นก็มงหนึ่งร้อยสามเช่นกันขนาดโดเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดมั้งยังกระโดดโอ้โหกระโดดแบบสุดยอดอ่ะแล้วเนี่ยปีเตอร์เขาสูงสองร้อยหนึ่งแล้วยิ่งมีอัตราการหม่งขนาดเนี้ยผมมองว่าแม่งโอ้โหสุดจัดแม่งไม่มีทางที่จะกันได้เลยอะนะครับบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับสายเปิดหม่งผมแนะนำเลยแล้วก็คิดว่าสามารถเก็งกำไรได้นะตัวเนี้ยแต่มันยังล้นตลาดอยู่นะครับตัวเนี้ยผมให้แนะนำว่ารอดูราคาไปก่อนมันมีโอกาสที่จะลงไปได้สิบเลยนะถ้าตัวเนี้ยสามารถลงไปได้ สิบ เอ็ม เนี่ยผมมองว่านะปีเตอร์เขาเนี่ยนะผมว่าเอาได้เลยนะครับ สิบ เอ็ม เนี่ยนะครับผมคิดว่าลงไปได้สัก สองสาม รอบเลยนะตัวเนี้ยนะครับจับจ้องกันให้ดีรอใกล้หมดแล้วค่อยดึงนะครับตัวพวกนี้ผมจะแนะนำเสมอว่ารอใกล้หมดแล้วค่อยดึงไม่จำเป็นต้องรีบนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยถ้ามันเหลือน้อยจริงๆหกสิบ เจ็ดสิบใบร้อยใบก็จะดึงไว้ก่อนก็ดีนะครับเดี๋ยวมันจะติดแดงก่อนนะครับตัวนี้ผมมองว่าราคาถ้ามันต่ำสุดผมมองว่ามีกำไรแน่นอนนะครับกับกับปีเตอร์เขานะครับสูงเกินนะครับนะน่าเล่นมากนะครับน่าเล่นมากน่าเล่นมากนะไม่จำเป็นต้องไวขอหม่งดีๆพอนะครับสำหรับสายเปิดหม่งอะไรก็ตามแต่ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะกับปีเตอร์เขาก็ตัวสุดท้ายนะครับนี่ไม่ไม่แนะนำไม่ได้เพราะตัวเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วในในในแพ็คนี้ก็คือ King นะตำแหน่ง ซี บี แต่ โอ อาร์ จะน้อยสุด ที่ผมแนะนำมาเลยก็ โอ อาร์ เก้าสิบสาม เก้าสิบสามเนี่ยผมจะแนะนำแค่ตัวเดียวคือ King ตัวนี้เลยนะครับตำแหน่งกองหลังซึ่งมันเก่งอ่ะมันเก่งมันเก่งแน่นะครับมันเก่งแน่แต่มันล้นจริงอะดินะครับ โอ อาร์ เก้าสิบสาม มันล้นอยู่แล้วนะครับตัวเนี้ยนะครับผมบอกเลยว่า โอ อาร์ แปดสิบหก ใช่ปะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับตัวเนี้ยเก่งโคตรผมเคยใช้แม่งโคตรเก่งแล้วเนี่ย โอ อาร์ มาเก้าสิบสามเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยนะครับถ้าคิดจะเก็งกำไรผมคิดว่ามันลงไปได้ต่ำสุดก็คือ แปดจุดเจ็ด เอ็ม นะครับถ้ามันลงไป แปดจุดเจ็ด เอ็ม แล้วยัง เก้าเก้าเก้า บวกไม่ต้องซื้อนะครับนั่นคือล้นเกินนะไม่ต้องต้องซื้อแต่ถ้ามันลงไป แปดจุดเจ็ด เอ็ม แล้วจำนวนมันลดลง เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย ใบอย่างเงี้ยดึงได้นะตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะรีไปได้ยัน แปดจุดเจ็ด เอ็ม เลยก็คือต่ำสุดของ โอ อาร์ เก้าสิบสาม นะครับนี่ครับตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับกับ King นี่ตำแหน่งกองหลังเป็นตัวเดียวเลยใน โอ อาร์ เก้าสิบสาม ที่ผมแนะนำนะครับส่วนที่เหลือก็จะมีตัวที่เก่งได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีนี่ตัวนี้ก็ได้นะแต่ว่า ผมจะไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ผมว่า แอล ดับเบิลยู มันมีเยอะนะครับเออนะครับส่วนตำแหน่งกองหลังเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ขายดีขายดีอยู่แล้วนะครับเออราคาแข็งกองหลังอะ่ะก็ประมาณนี้จะมีนี่ตัวนี้นะริคาโดคาวันโยนะครับโกหนึ่งตัวปาร์คจีซองแล้วก็ปีเตอร์เขานะครับตัวนี้ก็ดีแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือคิงนะครับนี่ผมว่าเก็งกำไรได้ทุกตัวเลยนะแต่อย่างที่บอกว่าคิงเนี่ยรอดูเรารอดูก่อนนะครับรอดูก่อนนะแพ็คนี้ผมมองว่าสุ่มก็คุ้มนะถ้าตัว โอ วี อาร์ เก้าสิบ คุณซื้อตอน สองจุดหนึ่ง อ่ะ ซึ่งเมื่อเช้าเกลื่อนเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าตื่นกันทันหรือเปล่าเพื่อนๆนะครับแต่ตอนเนี้ยทุนเกือบ เก้า เอ็ม ผมก็มองว่ายังคุ้มอยู่ดีถ้าจะเอาไว้เล่นนะนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรีบขายบางตัวมันขายได้ เก็บเก็งกำไรได้ยาวๆแต่บางตัวอย่างไอ้พวก เนี่ยตัวเนี้ยมันมันเอาไปทุบเถอะนะครับมันไม่น่าขายได้แล้ว นะครับโอเคนี่นะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับกับ โอ วี อาร์ เก้าสามเก้าสี่ ที่น่าเก็งกำไรแล้วผมคิดว่าเล่นได้แม่งเก่งทุกตัวเลยนะที่ผมแนะนำไปเนี่ยเก่งเก่งแน่แม่งเก่งโคตรอะนะครับก็ลองดูฟังหูไว้หูนะครับก่อนจะลงทุนอะไรนะฟังผมแล้วก็วิเคราะห์ตามด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องใส่หมดอย่างที่บอกนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เสียดายทำคลิปช้าไปนิดนึงเพราะบางตัวแม่งติดแดงแล้วนะครับอย่างตัวนี้แม่งติดแดงไปแล้วถ้าซื้อตอนยี่สิบสี่ทันโอเคเลยโอเคครับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะโอเคนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบกันก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ